ก็ถ่ายไม่ได้
นี่อยู่อยู่รวมๆแล้วนะ พูดซะเลย
อ่า
วันนั้นที่มาวันแรกนะ
อ่าลองแจง
พี่ตุ้มบอกแจงไปนั่งตรงนู้น ให้พี่คนนี้เป็นพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงนั่งข้างมีอะไรถามพี่เลี้ยงก็ละนึกใจทำไมไม่ถามพี่ตุ้มถามพี่เลี้ยงทำไมวะ
ให้ดูพี่ลิมนี่พี่ลิมที่น้องแจงพูด
ก็ไม่รู้ทำไม
จะถามแกแกก็ตอบไม่ได้แล้วเพราะนานแล้ว
แจงนั่ง เออ
อันนี้พี่ตุ้ม
นั่ง
นี่พี่เอี่ยว
หลังจากย้ายโต๊ะให้พี่เล็กแล้วนะ
ครับ
นั่งตรงนี้พี่ลิมนั่งตรงนี้แจงแจงมีอะไรถามพี่คนนี้เขา
ทุกคน มาในงานนี้นะครับ นี่พี่อ้วนครับผม ก็ถ่ายให้ดู
เดี๋ยวได้ยังปลาไข่
ครับ
ว่ายังไม่อิ่มเหรอ
อ่า
ไหนเห็นพี่เปล่า
เห็นไหมครับ
โต๊ะกิน
เดี๋ยวขึ้นเป็นคลิปวิดีโอไปเลยฮะ
อันนี้เขา
แต่
ครับผม
เข้าใจเราแล้วใช่ไหมว่ามัน
มันแน่นแล้วอ่ะ
รู้ตัว นี่น้อง
ป้าแต่ไม่มีใคร
ครับ
ก็ส่งมาเสียไม่ได้ซีเรียสเราไม่ก็มา
นี่
เออ
บรรยากาศ
อร่อย